คนที่ชอบกินเด็ก ขอเสียงคนมักบ้ารุ่นน้องได้ปะจ้า มักเด็กน้อยมักเด็กน้อย
หลอกฟังเด็กน้อย
บอกลาบอกไป หัวใจมักมารุ่นน้องแค่เพียงจับจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ บ่ลอยสบตาย้ำเขาผ่านมาผ่านไป บ่นำจากคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนยางสิพ่อมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องกะจังแม่นลอใจน้องเกิดขีดแดง อยากเว้าออกไปเผยใจว่าหักน้องแหงแต่ติดที่ตรงตำแหน่งเขาขอ บอกเลย อย่าเอ ฉันบอกไปว่าหักเขาอยากเจอคำเว้าเปรียบเปยถึงฐานะน้องผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยอยากน้องนั้นบอกแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สองเท่า แต่ใจมันมันสิหาใจจังใดได้ ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อคิดมอเศร้า กะสาธุแม่คันแม่นสายแดนแต่เก่าให้โศกเข้าข้างเศร้าเท่า ได้แฟนผู้บ่าว รุ่นน้อง ในแม่ บ่ได้งามปานนั้นค่ะ
คันมักเด็กน้อยต้องมีเงินคุ้มเขา
อย่าเด้ คันบอก อยากเจอคำเว้าเปรียบไปถึงฐานะน้องผสมกันดอกเคยเอ่ยอย่าน้องนั้นบอกแล้วเย้ย ใจมันว่า เสียใจจังใดได้ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อคิดมอเศร้า กะสาธุแม่คันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โศกเข้าข้างเศร้าเท่าได้แฟนผู้บ่าวรุ่นน้องเป็นแม่ สาธุเด้อลูกแก้ววิเศษ ขอให้สมหวังขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ สำหรับใครที่โสดก็ขอให้ได้เจอเนื้อคู่ไวๆนะจ๊ะ
สาธุ
สาธุ ใครปรบมือขอให้ได้แฟนใหม่ค่ะ
จ้า เก็บกดเถอะแม่
อยากมีแฟนใหม่แต่ผัวปัจจุบันเคลียร์กันลงตัวหรือยัง
เอามันสองคนไปเลย
ไม่เคลียร์
ส่วนมากคอยพิจารณาบางแล้วหนาเวทีสิลอยผัวมาเที่ยวได้หมู่เจ้า
แม่
หาเรื่องไอ้เจ้าของได้ระวังผัวตีดิ
หมอลำบรับผิดสอบเด้อ
จะไปเคลียร์ได้ยังไง พอเราพูดเรื่องนี้ก็ไม่ยอมคุยกับเราก็แสดงว่าเขาโอเคตกลง เออ
ระวังไว้นะช่วงนี้เรื่องผัวเมียมาแรง
โอ้
อัปเดตล่าสุดผู้ใดใส่เงินผัวผู้นั้นติดคุก
โอ้ย ข่อยไม่ได้ใส่เด้อ
เจ้าผัวของขึ้นเจ้าติ
เออ
เออ
บอใส่น้ำกันใส่น้ำกัน
ไม่ได้คอยใส่น้ำเหล้า
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วย เสียง โอ้โห น่ารักจังเลย เสียงแหบเสียงแห้งไปบ้างเป็นธรรมดานะคะ อะไรนะคะ โอ้ พิจิตรใช่ไหมพิจิตรมาเยอะเลยวันนี้ เออ วันนี้แอนไม่ได้เกิดเลยเพราะว่าบิวมา เสียดายมากปกติจะร้องเพลงนี้ แต่ว่าวันนี้หลีกทางให้กับบิว
ขอเสียงคนสิอยุสอดแจ้งในช้า บอยศิริชัยกับแอนอรดีก็ยังสิอยุมองนี่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวจะต้องพักให้กับศิลปินนะครับน้องๆหลายๆคนสิมาฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็มอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนๆครับเดี๋ยวอีกสักครู่พบกับแอนอรดีนะครับแต่ว่าช่วงนี้ขอฝากศิลปินดาวรุ่งใจเกินร้อยแน่คนรุ่นใหม่พระเอกหน่อยอายุสิบกว่าปีมื่อนี้อยากมาหาพี่น้องครับ
โอ้ค่ะ
เสียงปรบมือต้อนรับน้องกาฟิลพระโอรสน้อยใจเกินร้อยจ้า